สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีข้อมูลเหรียญ ชนิดห้าบาท เป็นเหรียญรุ่นเก่าแบบหนา พระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่จะมาให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปนี้ เป็นเหรียญแปลก เพื่อนๆก็อาจจะไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อน เหรียญแปลกชนิดห้าบาทของรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ช่องสมาคม ชาแนล ช่องแรก ที่จะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แปลกแบบไหนอย่างไร ก่อนที่จะไปติดตามรับชมก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม นะครับ ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ เหรียญแปลก ชนิดห้าบาท เหรียญนี้ นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็ โดนคอมเมนต์ นะครับ เมื่อก่อนนะครับทำคลิปไปก็ ไม่ได้หมายถึงราคาซื้อขาย ไม่ได้เกี่ยวกับทำคลิป ไม่ได้เกี่ยวกับราคาซื้อขาย ไม่ได้ทำคลิปกับ การซื้อขาย เป็นการทำคลิป แนะนำให้ความแปลก ให้รู้จักว่าแปลก แบบไหนอย่างไร และก็ให้เก็บ สะสม นะครับ เหรียญนี้ ไม่ใช่จะมีทั่วไปนะครับ จำนวนการผลิต น่าจะเยอะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ปีสี่เจ็ด แต่ ความแปลกก็ไม่ได้มีทุกเหรียญนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล คัดเหรียญมา ตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อย หก สิบหกสิบสี่ นะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สองปีที่ผ่านมา ก็พบเจอ สองเหรียญนะครับ เหรียญที่อยู่ในมือกับเหรียญที่ อยู่ในคลิปที่เพื่อนๆเห็น แปลกแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็จะให้ดูเหรียญแรก นะครับ ให้ดู ตรงพอสำเภา นะครับ ก็ไป ติดตามรับชมนะครับ ความแปลกของเหรียญนี้ ก็จะมี ไม่ซูม ขออภัยนะครับ ปรับแสงนิดหนึ่ง ไม่ซูมเลย ชัดเจนแล้วนะครับ นี่คือเหรียญแปลกของ ชนิดห้าบาท นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คำว่าภูมิพล นะครับ ตัวหนังสือ จะมี จะมีตัวหนังสือซ้อน ตัวหนังสือซ้อนนี่ก็ไม่ใช่ลักษณะปั๊ม ไม่ไม่ใช่ลักษณะปั๊มซ้ำหรือป่าหรือว่าปั๊ม เคลื่อนอะไรนะครับ มัน เป็นตัวหนังสือที่ เป็นลักษณะความแปลกจริงๆ นะครับ แปลกแบบนี้ ถ้านักสะสม ได้ข้อมูลหรือว่า เกี่ยวกับ ราคา ก็น่าจะมีราคาในอนาคต นะครับสำหรับช่องสมาคม ชาแนล ที่เก็บสองเหรียญนี้ก็ ก็ก็เดาอย่างนั้นนะครับ ตรงพอสำเภานะครับ ตรงพอสำเภา จะมี จะมีติ่งแหลมอยู่หน้าพอสำเภาสำหรับเหรียญนี้ก็จะมีติ่งเดียว นะครับ นี่คือ ความแปลกของเหรียญชนิดห้าบาท สวยงามมากนะครับ ตรงสระอูก็มีเนื้อ อ่ามีเนื้อเกินหุ้มอยู่บริเวณรอบนอกนะครับมอม้าก็เช่นกันพอพานรอเรือก็เช่นกัน นะครับ ส่วนด้านอื่นๆนะครับ ก็มาดู นะครับ ด้านหลังคำว่ารัชกาลที่เก้าก็มาดูที่ที่เลขเก้านะครับ ที่เลขเก้าก็จะมี ขีดซ้อน ตรงหางเลขเก้านิดหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้ ไม่เยอะไม่ชัดเจนนะครับ นิดหนึ่งแค่นั้นเอง อย่างอื่นก็ไม่มี นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีความแปลก นะครับมาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สอง ปีพศเดียวกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดพศเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีจุดแปลก จุดแปลกก็คืออยู่ที่ตรงด้านหน้า พอสำเภาเหมือนกัน นะครับแต่เหรียญนี้พิเศษกว่าเหรียญ ก่อนนะครับ จะมีติ่งแหลมอยู่ ด้านหน้าพอสำเภาสองติ่ง นะครับ ก็ เป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสระอูพอสำเภามอม้าพอพานลอลิง นะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนกัน สวยงามนะครับแนะนำให้เก็บ ไม่ได้บอกว่ามีราคาแพงไม่ได้บอกว่ามีมีการขายได้ นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็อยากให้เก็บ เก็บไว้เพื่อที่จะเพื่อที่จะ มี นักสะสม เขามีความเขานิยมแล้วเขาก็จะประกาศรับซื้อ นะครับ เราก็จะได้ ส่งรูปไปประเมินราคากัน ถ้าเราขาย นะครับนี่คือช่องสมาคม ชาแนล แนะนำ นะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ประโยชน์ เกี่ยวกับเหรียญที่มีลักษณะความแปลก ชนิดห้าบาท สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ